สวัสดีครับ ช่องอีสาน108,009ก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ เมื่อนี้ก็ได้นำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ 23 กรกฎาคม 2565 ครับมาให้พี่ให้น้องให้ FC ได้เป็นแนวทางกันครับ ก่อนอื่นครับคำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของแอดมีลงเฉพาะใน YouTube เด้อครับ หากเจอในช่องทางอื่นก็เป็นของปลอมครับ แอบอ้างเอาไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตครับ ครับ เมื่อวานนี้เขาเจาะแตก3ตัวคือเก่าครับ3ตัวตรงๆเลยครับ494นะครับพิเศษครับ ตัวเจาะแอดฝาก32ในคลิปแอดบอกฝาก32ตัวหนึ่งครับก็มาอยู่ครับ32ครับ VIP บัดนอกนั้นก็เขาวิ่งรูดครับ มาตามต่อครับเลขเด่นมื้อนี้ครับ เลขเด่นเลขวินเลขชุดครับ38760ครับ38760วิ่งรูด2ตัวก็เป็น3กับ8ครับ ตัวเดียวเน้นๆครับตัวเดียวเน้นๆเป็น3ครับ เบิ้ลครับช่วงนี้บ่ค่อยเบิ้ลครับ แต่ถ้าเป็นเบิ้ลแอดให้เป็น33ครับ3388เน้นไปที่33เด้อครับ แนวทาง2ตัวเจาะครับ30 36 37 38 80 85 86 87ครับ ครับ แนวทาง3ตัวครับ2มือติดเลยครับมาตรงๆ3ตัวครับ738 678 780 670 386ครับ ตัวระวังตัวกันครับ ระวัง1ครับ3191ครับ ระวัง1เน้นไปที่31กับ91นะครับ ครับ แนวทางกับมีเขามีหลุดเนาะครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณครับ ถ้ามักก็ตามถ้าบ่มักก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆที่มาให้กำลังใจกันเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ ได้อ่านได้เบิ่งแล้วก็ ดีใจครับ ครับถ้ามักก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปครับ สำหรับมื้อนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆเด้อครับร่ำรวยร่ำรวยทุกคน สวัสดีครับ